สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้เราไปกันต่อที่ อี พี ห้า ใครจะคาดคิดล่ะคะว่าเซียนฮงเขาได้เขียนหัวข้อไว้น่าสนใจสุดๆเลยค่ะ เพราะหัวข้อนั้นก็คือ ผมพร้อมจะตกรถแล้วครับทุกท่าน ซึ่งเขียนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทุกท่านค่ะ เรื่องราวน่าสนใจมากๆ คนระดับเซียนฮงพร้อมจะตกรถแล้ว มันเกิดจากอะไรอย่างไร ไปฟังกันได้เลยค่ะ ตอนนี้รอบนี้ผมขายหุ้นไปหมดแล้วตั้งแต่ก่อนลงรอบที่แล้ว เอาค่าเฉลี่ยเซ็ตละกันน่าจะอยู่ประมาณสัก หกร้อยสิบเอ็ด จุด ผมคิดว่าผมอาจจะตกรถก็ได้เพราะว่าเซนส์ของผมรู้สึกได้ถึงว่าตลาดอาจจะขึ้นไปต่อ โดยที่ดาวสามารถยืนได้ เก้าพัน ไม่หลุดมาหลายวัน ยู เอส ดี Index ต่ำกว่า แปดสิบ มาสักพัก การซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติ อาทิตย์นี้ก็มีการประมูลพันธบัตร ยู เอส เอ ซึ่งทำให้มีความต้องการเงินสกุลดอลเพิ่มขึ้นในระยะสั้น อาทิตย์หน้ารู้สึกจะไม่มีอะไรแล้วนะ ยู เอส ดี Index อาจลงไปแล้วหุ้นขึ้นต่อก็ได้ ซึ่งพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณที่ตลาดน่าจะไปต่อได้ ทีนี้ก็มีคนถามว่าเฮ้ย ทำไมหัวดื้อจังวะ ไม่ซื้อหุ้นสักที ผมขอชี้แจงรายละเอียดดังนี้ การซื้อหุ้นในตอนนี้มีกับระเบิดพอสมควรเท่าที่ดูแล้วมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง ผมคาดว่าตลาดในตอนนี้สะท้อนว่า จี ดี พี ในไตรมาสแรกได้ bottom ไปแล้ว โดยที่ จี ดี พี ที่ประกาศออกมาเขาว่าลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน แต่ว่าบวก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่ง ซึ่งผมว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมีผลมาจากเรื่องของ เอส พี หนึ่ง หรือ Stimulus Package หนึ่ง และในส่วนของเช็คช่วยชาติทำให้การบริโภคดีขึ้น และ จี ดี พี ในครึ่งปีหลังถ้าเทียบกับ Y on Y ก็น่าจะดีขึ้นเนื่องจากฐานครึ่งปีที่แล้วทำไว้ค่อนข้างต่ำ ข้อ สอง ถ้าดูจากฝาแฝดบอนด์โดยดูจาก ที อี ดี Spread Credit Spread Earning Yield Gap การลงทุนหุ้นในตอนนี้คาดหวังผลตอบแทนได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่เยอะ ถ้ากำไรในครึ่งปีหลังไม่โตจากครึ่งปีแรกเท่าไหร่ Forward Earning Yield Gap สะท้อนว่า Upside ของเซ็ตเนี่ยแทบจะถูกปิดแล้วณเลเวลของเซ็ตแถวนี้ แต่ผมว่ากำไรในครึ่งปีหลังจะโต เพราะว่าไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยแย่มากจากหุ้นในเครือปตท.ดังนั้น Forward Earning Yield Gap ในกรณีกำไรโตนิดหน่อย ก็ทำให้นักลงทุนยังมี upside แต่ก็เป็น upside ที่ไม่ได้อะไรเยอะ และไม่สูงพอที่จะทำให้ผมยอมกระโจนเข้าเครื่องบดเนื้อ ข้อ สาม เซ็ตในไตรมาสสองน่าเล่น เพราะสะท้อนความหวังแย่ๆเอาไว้ และเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้น และมี unconventional monetary policy หรือนโยบายการเงินแปลกๆใหม่ๆเนี่ยออกมา และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ตลาด แต่ไตรมาสสามความคาดหวังของเซ็ตเนี่ยค่อนข้างสูง แต่สภาพคล่องน่าจะน้อยลง เพราะถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น รัฐบาลจะเริ่มอัดฉีดเงินน้อยลง ถ้าสภาพคล่องน้อยลง พี อี ของเซ็ตน่าจะต่ำลง ข้อ สี่ ในสมัยก่อนที่ จี ดี พี ติดลบ พี อี ของเซ็ตเคยเทรดที่ ห้าถึงสิบสาม เท่า ตอนนี้ พี อี ในอนาคตของเซ็ตเนี่ยประมาณ สิบ สามถึงสิบสี่ เท่า ถ้ามีสภาพคล่องหายไป downside ของหุ้นตอนนี้ก็มีในระดับหนึ่ง โดยสรุปผมว่าเซ็ตอาจจะปรับขึ้นไปได้ในระยะสั้นและคงได้ฤกษ์ลงแรงสักที หลังจากรับข่าวดีมาไม่รู้กี่อย่าง ผมไม่ชอบเล่นรอบเล็ก ยังคง policy ถือเงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไป เพราะไม่แน่ใจว่าซื้อไปแล้วจะขายทันไหม เพราะตอนนี้มีหลายปัจจัยที่ชี้เป็นชี้ตายตลาดหุ้นทั่วโลก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยอย่างไร ท่านที่มีหุ้นอยู่คงน่าจะยิ้มออกในช่วงสั้นๆ แต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นพวกถือยาวถืออึด ก็ต้องระวังไว้บ้างก็ดี เพราะว่า hedge fund ที่เข้าตลาดหุ้นมาในช่วงหลัง ไม่ใช่กลุ่มนักลงทุนที่ถือหุ้นระยะยาวอยู่แล้ว ถ้าเขาอ่านสัญญาณว่าสภาพคล่องจะหายไป หรือตัวเลขเศรษฐกิจมีพลิกล็อก เขาถล่มหุ้นแน่นอน ผมการันตีได้เลย เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ หรือว่าคอมเมนต์ถามตอบในบล็อกของเซียนฮง ซึ่งประเด็นนี้ถือว่ามีคำถามออกมาเยอะมากๆค่ะ จิมขอเลือกมาแค่บางคำถาม แล้วก็ในส่วนของคำตอบของเซียนฮงกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่คำถามแรก ท่านที่มีหุ้นอยู่น่าจะยิ้มออกในช่วงสั้นๆ แต่ถ้าท่านไม่ได้ไม่ได้เป็นพวกถือยาว ถืออึดก็ระวังไว้บ้างก็ดี เพราะว่า hedge fund ที่เข้ามาตลาดหุ้นในช่วงหลังไม่ใช่กลุ่มนักลงทุนที่ถือหุ้นระยะยาวอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยฮงดูจากตรงไหนว่าฝรั่งที่ซื้อช่วงนี้เป็น hedge fund พี่ไปฟังสัมมนา Fund Flow สามสิบ Part ทู ของอาจารย์นิพนธ์เนี่ย เขาบอกว่าช่วงนี้ฝรั่งที่ซื้อเป็น long term investment สังเกตได้จากดัชนีไม่ขึ้นเท่าไหร่ ไม่ไล่ด่าอย่างเมื่อก่อน ส่วนนายกองก็พยายามกดเซ็ตไว้เพราะขายหมูไปแถว สี่ร้อย กว่าจุด แล้วยังไม่ได้ของคืนฟังแล้วก็จำมาลองดูว่าคนนี้วิเคราะห์แม่นแค่ไหน ฮงเคยไปฟังอาจารย์นิพนธ์ไหม มีความเห็นสำหรับคนนี้ยังไงมั่ง แล้วฮงคิดว่าแนวโน้มเงินบาทช่วงไตรมาสสี่จะเป็นอย่างไร ดรโกรงแกทายว่าจะหล่นไป สามสิบห้า คุณนิพนธ์แกว่าบาทจะแข็งต่อไป เซียนฮงตอบว่าก็ไม่ถึงขนาดแน่ใจนะครับ พอดีได้คุยกับคนที่รู้จักคุณไพบูลย์นรินทรางกูล เขาว่าที่เขาไปโรดโชว์มาช่วงหุ้น สี่ร้อย กว่าเนี่ย เป็นพวก long only เป็นพวกระยะยาว แต่พอหลังๆช่วงที่หุ้นเกิน ห้าร้อย มาเขาไปโรดโชว์และได้พูดคุยก็รู้ว่า hedge fund เข้ามาที่ตลาดเอเชียเยอะมากครับ และดูจากการแกว่งของหุ้นผมว่าก็เป็นไปได้นะครับ คือตอน สี่ร้อย กว่าจุดขึ้นมาเป็นการขึ้นม้วนเดียว แต่ว่าพอ ห้าร้อย กว่าจุดขึ้นมาแล้วเหมือนเป็นลักษณะตลาดไซด์เวย์พอขอขึ้นแล้วก็มีแรงขายทำกำไร และการเข้าออกดูดุดันมากขึ้นกว่าช่วงแรกๆ คือผมก็ไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นพวก hedge fund แน่ไหม แต่ดูจากพฤติกรรมก็มีสิทธิ์ว่าจะเป็น hedge fund สูง เรื่องคุณนิพนธ์ผมไม่เคยไปฟัง แต่เคยถามมาจากคนที่ไปได้ยินว่าแกแน่พอสมควร แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกประยุกต์ fund flow กับทฤษฎีเขียนคลื่นได้อย่างไร ผมว่าฟังหูไว้หูก่อนก็ดีกว่าครับ เรื่องเงินบาทในไตรมาสสี่คงไม่สามารถวิเคราะห์ได้ เพราะว่าแค่ไตรมาสสามก็ไม่รู้แล้ว ผมว่าประเด็นนี้มันลิงก์กับเรื่อง Fed Exit Strategy คือเฟดจะปล่อยลมจากบอลลูนด้วยวิธีไหน ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างที่คิดแล้วเฟดยังอัดฉีดเงินต่อ เพราะราคาน้ำมันลงและไม่น่าจะกระทบเงินเฟ้อ แบบนี้เงินบาทน่าจะแข็งได้ แต่ถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวมากกว่าที่คิดแล้ว ราคาน้ำมันแพง เฟดเลือกขึ้นดอกเบี้ย หรือหยุดอัดฉีดเงิน เงินบาทก็น่าจะอ่อน ดังนั้นต้องจับตาดูเฟด exit strategy ให้ดี ซึ่งประเด็นนี้แหละที่ผมบอกว่าประเด็นชี้เป็นชี้ตายตลาดหุ้นโลกเลยทีเดียว แต่ยังไม่ออกเลยว่าเป็นหัวหรือก้อย ใครเล่นหุ้นตอนนี้ก็ต้อง bet เอาว่า Fed Exit Strategy จะออกมาในรูปแบบที่ Fund Flow ไม่ไหลกลับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะ bet ไปทำไม ส่วนเงินบาทผมว่าน่าจะอ่อนมากกว่าเพราะประเทศไทยยังไงก็ต้องพึ่งการส่งออกสูง ปล่อยให้แข็งมากๆด่ากันตายเลยคำถามต่อมา wave ห้า ถ้าเข้าออกไม่ทันก็ค่อนข้างอันตราย พี่นับ wave ไม่เก่งอะไรนะ แต่เขานับนับกัน wave นี้เต็มที่ก็ wave ห้า มันหมายถึงลูกสุดท้ายหรือว่าอาจเป็นลูกที่หักมุมล้มเหลวได้ คือไม่ทำ new high แล้วแป๊ก ดังนั้นฮงคิดแบบ วี ไอ เป๊ะเลย โดยทั่วๆไป wave ห้า เป็น wave ที่ วี ไอ จะไม่เข้าตะลุมบอลด้วย และถ้ามีหุ้นอยู่ก็จะรอขาย แต่ถ้าคิดแบบเล่นสั้นหรือ trader หุ้นจะขึ้นต้องตามให้ทัน หุ้นจะลงก็ค่อยหนี คิดคนละแบบก็ทำหน้าที่ต่างกัน เพราะถ้าไม่มีใครทำให้เกิด wave ห้า วี ไอ มักไม่ค่อยได้ขายหุ้นสักทีไง เพราะเป็น wave ที่ของแพงได้ที่น่าขายจังเลยอะไรประมาณนี้ เซียนฮงตอบว่าผมว่าทุกวันนี้ผมมีความเป็น วี ไอ อยู่สูงนะครับ ผมเลยไม่ชอบเล่นหุ้นรอบเล็กๆเลย ได้เสียเท่ากันเหมือนโยนหัวก้อย เราจะเล่นไปทำไมล่ะ คำถามต่อไป วี ไอ ขายหุ้นคลื่นห้าจริงหรือไม่ เซียนฮงตอบว่าผมว่าไม่ได้หมายความว่า วี ไอ นับคลื่นแล้วขายหุ้นนะครับ แต่เขาจะสื่อว่าคลื่นห้ามันจะมีหุ้นที่ over value เยอะไงครับ ทำให้มูลค่าหุ้นบางตัวไม่จูงใจให้ วี ไอ ลงทุนยาวต่อ เลยขายออกมา นึกถึงพี่วิบูลย์นะครับ ที่เขาขายสอพอออกไป สองร้อยสิบหก บาท เขาก็คงไม่ได้นับคลื่นอะไร แต่ว่ามันเป็น wave ห้าไง เก็ตยังครับ คำถามต่อมาบาทแข็งค่าถ้าเทียบกับ ยู เอส ดี และ เจ พี วาย เพราะผมว่าเงินสองสกุลนี้มันอ่อนค่าไปมากจริงๆ แต่กับสกุลเงินอื่น ผมว่าบาทเราอ่อนลงเรื่อยๆนะ ไม่ทราบว่ากับความสัมพันธ์ของบาทกับเงินสกุลอื่นนั้นฮงมีความคิดเห็นอย่างไร เซียนฮงตอบว่า ปกติผมไม่ค่อยได้ดูเงินเอเชียเทียบกับเงินเอเชียด้วยกันนะครับ ถ้าสนใจเรื่องนี้ให้ไปศึกษาดัชนี อาร์ อี อี อาร์ หรือ Real Effective Exchange Rate ดู เพราะเป็นการเปรียบเทียบการแข่งขันที่แท้จริงของค่าเงิน แต่มันยากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วค่าเงินเอเชียจะมีทิศทางไปในทางเดียวกันมากกว่าครับ มีดัชนีตัวหนึ่งชื่อ Asian Dollar Index หรือ เอ ดี เอ็กซ์ วาย ซึ่งมักจะผกผันกับ ดี เอ็กซ์ วาย หรือ Dollar Index ส่วนเอเชียใครจะแข็งกว่าใครคงต้องไปดูว่าใครเกินดุลมากกว่าประมาณนั้นครับ และคำถามสุดท้ายคุณฮงไม่ทราบว่าเรียนอะไรจากที่ไหนมาบ้างครับ แนวความคิดน่าสนใจดี ผมรู้สึกถึงความเป็นนักเศรษฐศาสตร์การเงินระหว่างประเทศ ขอบคุณสำหรับแนวคิดที่ดีๆครับ เซียนฮงตอบว่าผมก็แค่เรียนทุกอย่างที่มีให้เรียนเท่านั้นครับ ทุกคอร์สของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย ผมก็ได้เรียนหมดแล้ว วิเคราะห์หุ้นราย sector ของ ที เอส ไอ ผมก็ไปเรียนมาเกือบหมดแล้ว เรียนและถามทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ลองไปเรียนทุกคอร์สของ ที ไอ เอ ดูสิครับ ผมว่าช่วยได้เยอะนะ แถมคำถามสุดท้ายนั่นก็คือฮงมองว่าหุ้นจะลงแล้วอะไรเป็นเหตุผลให้ฮงจะกลับมาซื้ออีกครับ เช่น forward พี อี กลับมาที่จุดๆๆหรือ indicator นั้นนี้ เอาเป็นแนวคิดก็ได้ครับ เซียนฮงตอบว่าอะไรเป็นเหตุผลให้ให้ซื้อเลยเนี่ย ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วการบอกล่วงหน้า ว่าจะดูจากอะไรจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนจะมีข่าว และประเด็นอะไรใหม่ๆที่อยู่นอกเหนือสมมติฐาน ปัจจุบันของเราบ้าง ผมมักจะบอกเสมอว่าผมจับตาดู exit strategy ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ถ้าออกมาในรูปแบบที่ไม่ดีต่อตลาดหุ้น หรือ Fund Flow ไหลออก การต่อรองราคาในการเข้าซื้อหุ้นของผมก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าออกมาในรูปแบบที่ดีต่อตลาดหุ้น ผมอาจจะต่อราคาน้อยลงมาก เพราะผมสามารถทราบขอบเขตของ downside risk ได้ชัดเจนมากขึ้น และการดู forward พี อี ก็ต้องดูเทียบกับตัวเลขต่างๆ ทางเศรษฐกิจ และสภาพคล่องจากในและต่างประเทศด้วย ผมว่าตอนนี้มันยังเร็วไปที่จะบอกว่าแถวไหนปลอดภัยในการเข้าซื้อครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวหาว่าตอบไม่ตรงประเด็น ถ้า forward ลงไปต่ำกว่า เก้า เท่า ผมว่าก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ที่จะเก็บหุ้น อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ห้า และนี่ก็แค่เพียงตัวอย่างคร่าวๆของคำถามค่ะ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้มาก แต่คิดว่า สาม ชั่วโมงไม่น่าจะพอสำหรับประเด็นการถามตอบตรงนี้แน่นอนเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าอันนี้จิมคัดมาให้ทุกท่านแล้วค่ะ ถือว่าเป็นประเด็นที่เซียนฮงตอบได้ค่อนข้างชัดเจนเลย และแน่นอนว่า อี พี หก จะตามมาอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้จิมด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้ไปหยิบเรื่องราวของใครมาอ่านให้กับทุกท่านฟัง ทุกๆท่านก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ